สารตัวอะไรมาก เราก็มีสูตรที่ไปลดมัน สารตัวไหนหลั่งน้อยเกินไปเราก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ไปสร้างมันขึ้นมา อย่างเช่นกรณีที่จะพูดต่อไปนี้คือเรื่องของมะเร็ง นะ เมื่อกี้มีใครถามเรื่องมะเร็งมา มีไหม ไม่มีก็ขอขอถือโอกาสพูดเลย
ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ไม่อยากจะให้มันมาใกล้เราเท่าไหร่นะฮะ มะเร็งเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับ
ก็มีปัจจัยหลายอย่างส่งเสริม สาเหตุเนี่ยก็คาดเดากันว่าอาจจะมาจากเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม
ครับ
เพราะว่าเราทุกวันนี้ได้รับมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆ จากทั้งอาหารน้ำดื่มอากาศใช่ไหมฮะ
ครับ
เซลล์มะเร็งเนี่ยก็เป็นเซลล์ในร่างกายนั่นแหละ เซลล์ของเรานั่นแหละ
อืม อืม
แต่เผอิญถ้ามีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเนี่ยมันจะ ไม่ตายตามวัฏจักรของเซลล์ ซึ่งจะต้องมีอายุใช่ไหมคะ
อืม
มันไม่ตายแล้วมันยังสามารถแบ่งตัวเป็นแบบ ทบต้นน่ะนะฮะหนึ่งเป็นสอง
ครับ
สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสองไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
แล้วปัจจัยที่จะส่งเสริมให้มันก่อให้เกิดมะเร็งก็มีหลายอย่าง อย่างเช่น ไวรัส
ครับ
เช่นมะเร็งปากมดลูก หรือสารเคมี
อืม
เช่นมะเร็งปอด หรือว่าพยาธิใบไม้ตับก็ก่อให้เกิดมะเร็งตับ
ก็อยู่ในอาหาร อ่า
ค่ะ มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ส่งเสริมให้มันแบ่งตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเบียดบังการทำงานของอวัยวะ
อ่า
ที่ ปกติของเรา
ซึ่งมันเกิดได้ทุกทุกส่วนของร่างกายแม้กระทั่ง
เกิดได้ทุกส่วนค่ะ
เลือด
ค่ะ ได้หมดเลยแล้วแต่
มะเร็งในเม็ดเลือดก็มี
ค่ะ
คนเป็นเนื้องอกต้องเป็นมะเร็งไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
อืม
แต่ถ้าทิ้งเอาไว้แล้วก็มันเกิดการอักเสบมันก็อาจจะตายได้
ครับ
ก็ถ้าเราคิดถึงในแง่ระบบภูมิคุ้มกันว่าระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวที่จะช่วยป้องกัน
ครับ
เราก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเราดี เราก็จะอยู่ได้นาน
อันนี้มีอีกขนาดหนึ่งขึ้นมา
ใช่
ก็คือเรื่องของการปรับภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นต้องหันมาถามอาจารย์พิเชษครับว่าจากงานวิจัยของอาจารย์เองเนี่ยคุ้นเคยกับโรคมะเร็งแค่ไหนครับ
จริงๆผมไม่คุ้นเคยกับมะเร็งเลยนะเพราะไม่เป็นมะเร็งคุณต้นถามว่ามะเร็งเป็นแล้วต้องตาย
ต้องตายไหม
ไม่เป็นมะเร็งก็ต้องตายเหมือนกัน
ครับ อ่ะแน่นอนฮะ
คือจะเป็นเป็นแล้วตายเร็วกว่านะครับถ้าเราควบคุมมันไม่ได้นะครับ
เออ ครับ
ทีนี้ เมื่อกี้เราเกริ่นถึงว่าเรามีวิธีการที่จะดูแลอาการ มะเร็งไม่ให้มันลามตามหรือให้มันหายไป
อืม
ก็คือใช้วิธีการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ครับ อันนั้นอาจารย์อภัยพูดทิ้งท้ายเอาไว้
นะก็เราครับ ครับ ที คณะนักวิจัยของเราเนี่ย เราได้ทำการสกัดสารจากมังคุดจากงาดำถั่วหลักถั่วเหลืองจากฝรั่งและบัวบก
ครับ
แล้วก็ใช้ในการทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานอย่างสมดุล แล้วทำให้ร่างกายก็สามารถดูแลสุขภาพของเราได้อย่างครบทุกกระบวนการ
ครับ
รวมทั้งมะเร็งด้วย
อืม
นะครับ ถ้าหากว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง T helper สอง T helper สิบเจ็ด และ T regulator ให้ทำงานอย่างสมดุลแล้วจะสามารถจัดการกับปัญหามะเร็งได้ ด้วยตัวเองนะครับ แล้วที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้มันเกิดขึ้นจากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยไปนะครับ เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยจะไม่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้
อืม
คุณต้นมีเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอยู่อาจารย์ไพก็มีผมก็มี
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่เราก็มีโอกาสที่จะสู้กับมะเร็งไม่ได้
อืม
แล้วโอกาสที่เราเป็นมะเร็งเราก็มีเท่ากันทุกคน
ครับ
นะครับ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็งได้เราก็จะรอด
อืม
นะครับ ที่คณะนักวิจัยเราได้ทำเราได้สกัดสารมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้วก็ผสมกับลักษณะเสริมประสิทธิภาพกัน
ครับ
แล้วก็เข้าไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็งด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับสิ่งที่เรากระตุ้นก็คือประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว
อืม
T H หนึ่ง T H เก้า
ครับ
T H สิบเจ็ด แล้วก็ interleukin สิบแปด
อืม
ทั้งสี่องค์ประกอบเนี่ยมันมีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตได้หลายเท่า
ครับ
นะครับ เซลล์มะเร็งอาจจะเกิดขึ้น ถ้าร่างกายของเราไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการ
อืม
เราก็เป็น
เออ
แต่ถ้าเราเพิ่มเม็ดเลือดขาว T H หนึ่ง T H เก้า T H สิบเจ็ด และ interleukin สิบแปด
ครับ
ซึ่งขณะนี้เป็นที่ยอมรับกันในวงการวิชาการโดยเฉพาะนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่าจะเป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวในการจัดของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ในการจัดการกับมะเร็งมะเร็งได้หลายเท่าตัวเพราะฉะนั้นด้วยสูตรนี้เราจะสามารถดูแลสุขภาพของผู้บริโภคที่ใช้ผลิตภัณฑ์โดยที่ให้เขาเนี่ยดูแลตัวเอง
ครับ คือพูดง่ายๆร่างกายสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งได้ถ้าหากมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งรวมหมายถึงการป้องกันด้วยไหมฮะ
ใช่ครับรวมทั้งการป้องกันด้วยครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูนะฮะว่า สิ่งที่เราใช้เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันทำอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เม็ดเลือดขาว T H หนึ่ง T H สิบเจ็ด แล้วก็ T H เก้า เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกตัว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นความสามารถเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตถูกกระตุ้นด้วยเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันถึงสามตัวด้วยกันว่าประสิทธิภาพก็ดีขึ้นมากน้ำมังคุดของเราเองนะครับจะเพิ่ม
อืม
T H เก้า
ครับ
แล้วก็ interleukin สิบแปด ทั้งสององค์กรเนี่ยสององค์ประกอบเนี่ยก็เพิ่มภูมิต้านทานในการจัดการเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งได้
โอ้
แม้เมื่อเราใช้ร่วมร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดกับแคปซูลของคณะนักวิจัย
ครับ
Operation บิม เราก็จัดการกับมะเร็งได้อย่างปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง คือทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดซึ่งหลายๆคนให้คุณค่ามากกว่าการจัดการกับมะเร็งก็คือผิวสวยหน้าใส
อ่าสุขภาพแข็งแรงคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยงานวิจัยนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรถ้าหากไม่มีคนที่ได้ทดลองใช้แล้ว
ครับ ใช่ครับ รายนี้เป็นนักธุรกิจชาวมาเลเซียนะครับ จริงๆเป็นรายแรกๆที่เข้ามาบอกว่าเขาหายจากมะเร็งนะครับ เป็นมะเร็งที่โพรงจมูกนะแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วต่อมานะมันก็ลามไปที่ปอดนะครับสองปีต่อมาค่า ซี เอ คือตัวตัวบ่งชี้มะเร็งเนี่ยขึ้นไปสูงสูงถึง ห้าสิบ นาโนแกรม per เอ็ม แอล คนปกติต้องไม่เกิน ห้า นะครับ ซี เอ ลดลงพอเขาเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอันดับหนึ่งของสิงคโปร์นะครับค่า
อืม
ซี เอ ก็ลดลงเหลือ หนึ่งจุดแปด จากที่ ห้าสิบ เนี่ยนะครับแต่พอออกจากโรงพยาบาลก็กลับมาเป็นใหม่นะครับ แล้วอาการก็ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองในที่สุดแล้วหมอก็ใช้ทุกวิธีการเพื่อจะรักษาโรคมะเร็งของเขา ซี เอ ลงมาได้อยู่ที่ สิบแปด นาโนแกรม per เอ็ม แอล ไม่ต่ำกว่านั้นแสดงว่าอาการยังมีอยู่แล้วเขาก็ปวดทั่วร่างกายนะครับ
ครับ
เขาก็เริ่มใช้งานวิจัยของ Apple ซึ่งจำหน่ายที่สิงคโปร์ ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็พบว่า ซี เอ ก็ค่อยลดลงมาหลังจากที่เขาใช้งานวิจัย Apple ร่วมกันระหว่างน้ำและและแคปซูลนะครับค่า ซี เอ ก็ลดลงจาก สิบแปด เหลือ สามจุดแปด เหลือ หนึ่งจุดสอง ในเวลา หก เดือนนะ ปัจจุบันครับมีสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติมาแล้ว แปด ปี นี่คือคนที่เคยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว แปด ปีแล้วครับนะครับเช่นกันครับ สาเหตุที่เราสามารถจัดการกับมะเร็งให้ให้ให้ไม่สว่างก็ด้วยเหตุที่เราไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวในการจัดการ นะครับเซลล์มะเร็งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างอื่นเราคงจะไม่ต้องพูดถึงก็เป็นเพียงแต่อยากจะบอกให้ ที่เห็นว่า มันง่ายมากเลยนะในการต่อสู้กับมะเร็งถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มเป็นเลือกเด็กๆเลย ถ้าเป็นขั้นที่สองก็เป็น เริ่มเป็นวัยรุ่น ถ้าเป็นขั้นที่สามก็กลางคน ถ้าเป็นขั้นที่สี่ก็เริ่มสูงอายุเนาะ สวแต่ไม่ว่าวัยไหนก็ตาม สำหรับเราเราจัดการได้หมดโดยการทำให้เขามีภูมิคุ้มกัน ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว Th หนึ่ง Th สิบเจ็ด Th เก้า แล้วก็ interleukin เก้า interleukin สิบแปดนะ ให้มีเพิ่มมากขึ้นแล้วองค์ประกอบเหล่านี้ก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตซึ่งมีอยู่แล้วในตัวพวกเราทั้งหลายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็งคือเดิม เซลล์ปกติ แต่มันมีการผ่าเหลามันก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ แล้วมันจะแตกต่างกับเซลล์ปกติที่พื้นผิวของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษ ซึ่งเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตจะรู้ว่าเอ๊ะนี่มันมีความผิดปกติ เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยมันจะจิ้มเข้ามาตรงเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปตรงเนี้ยจะทำลายแต่เม็ดเลือดขาวเม็ดเนี้ย จิ้มเข้าไปแล้วใส่สารที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งที่อยู่นี้นะครับทำหน้าที่แค่นั้นนะ ซึ่งรวมทั้งราแบคทีเรียไวรัสซึ่งเป็นของปกติด้วย ช็อกโกแลตซิสก็เหมือนกันนะครับเนื้องอกก็เหมือนกันคือสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายตรงนั้น มันธรรมชาติของเราเก่งอะไรก็ตามที่มันผิดปกติเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมันก็จัดการ เพราะเมื่อเรารู้ว่ามันมีเราก็สร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็รู้ต่อไปว่าเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมันสามารถถูกกระตุ้นด้วยเม็ดเลือดขาว Th หนึ่ง Th เก้า Th สิบเจ็ด แล้วก็อินเตอร์ลิวคินสิบแปด นะครับ แล้วเราก็ทำมันขึ้นมาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกินแคปซูลที่เรามีอยู่ก็ทำหน้าที่แค่นั้น แล้วคนหายจากมะเร็งได้ยังไง ด้วยตัวเขาเองใช่ไหม ด้วยตัวเขาเองนะไม่ใช่ด้วยแคปซูลของเรานะ แคปซูลของเราเป็นแต่ทำให้เขา เก่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เขาก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง เคยได้ยินไหมว่าคนกินแคปซูลของเราในระหว่างรักษามะเร็งเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรีย เคยได้ยินไหม เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะเม็ดเลือดขาว เพชฌฆาตมันจัดการกับแบคทีเรียด้วย
ไวรัส
เป็นไปได้ไหมติดไวรัส
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม ในขณะเดียวกัน ในทางตรงข้าม ถ้าเราใช้ Th สิบเจ็ด จัดการกับไวรัส ขณะที่เราจัดการกับไวรัสคนคนนี้จะเป็นมะเร็งไหม
ไม่เป็น
มันก็จะไม่เป็นมะเร็งเหมือนกันใช่ไหม จะเราจะไม่เริ่มเป็นนะแต่ถ้าเป็นแล้วก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น คนในขณะที่เราจัดการกับไวรัสเป็นไปได้ไหมว่าเราจะติดเชื้อแบคทีเรีย ด้วยด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะติดเชื้อแบคทีเรียได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมคนที่ใช้ยาต้านไวรัส จัดการกับไวรัสเราจึงไปติดเชื้อที่ปอด แล้วก็เสียชีวิต จำได้ไหมใคร
ได้
ปอทฤษฎีของเรา เพราะเราใช้ยาต้านไวรัส ไวรัสแบคทีเรียรามันคือจุลชีพจุลชีพจุลชีพมันอยู่ด้วยกันหมด ถ้าอะไรถูกจัดการอีกกลุ่มหนึ่งมันจะโดมิเนตขึ้นมาก็จะเด่นขึ้นมานะครับและนี่คือสาเหตุของการเกิดผลข้างเคียง ที่เกิดขึ้นจากการใช้ยาต้านจุลชีพ เราใช้ยาต้านแบคทีเรีย ผู้หญิงที่ใช้ยาต้านแบคทีเรียเยอะๆจะพบว่าในระบบร่างกายปัสสาวะออกมาจะมีเชื้อรา ระบบช่องคลอดจะมีเชื้อรา จัดการกับเชื้อราปั๊บก็พบว่าเออมันเริ่มมีแบคทีเรีย เคยมีไหมเคยมีอาการอย่างนี้ไหมติดเชื้ออย่างเนี้ยนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้ยา เฉพาะกลุ่ม จุลชีพ มันจัดการได้แต่ละตัวแต่เมื่อจัดตัวหนึ่งมันมันถูกจัดการไปอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเด่นขึ้นมา มันก็จะจู่โจมมันก็เด่นขึ้นมาแค่นั้นจะจู่โจมหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะของมันด้วยแต่ของเรามันไม่ได้ทำอย่างนั้นเราไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตขึ้นมาซึ่งหน้าที่ของมันมันจัดการหมดเกลี้ยง อยู่แล้ว ยกเว้นตัวเรา ใช่ไหม แล้วอะไรก็ตามที่มันแปลกปลอมมันก็จัดการตรงเนี้ยเพราะเราจะไม่เคยได้ยินเลยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม แล้วจัดการกับมะเร็งแล้วจะติดเชื้อแบคทีเรีย จะไม่เคยได้ยินนะจะเป็นเชื้อราจะไม่มีทางเป็นไปได้ติดไวรัส เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่า เรา ไป ทำอะไรสิ่งที่มันท้าทายมากๆระหว่างติดค่าจัดการกับมะเร็ง แล้วก็ยังไปสุงสิงกับพวกที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นี่นะ เลยหวังว่าจะเอาเชื้อ เอช ไอ วี ไปจัดการกับมะเร็ง คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ก็เราทราบตรงนี้เราก็จะได้สบายใจได้ว่า ของเรามันมีเหตุมีผลในการครอบจักรวาล มาถึงตรงนี้ผมก็อยากจะจบด้วยบอกว่าปัจจุบัน การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ